สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตารางรายได้ของเรานะครับ ที่ลงมาหลายคลิปแล้ว แล้วเพื่อนๆอาจจะงงนะฮะอธิบายอะไรยืดยาวนะครับ วันนี้จะมาอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับตาราง รายได้ราคา แรงขุด การใช้ไฟนะครับ การว่ามันเป็นยังไงนะไอ้ขุด Bitcoin มันได้ตังค์เท่าไหร่นะฮะทำไมตารางแม่งลายตาไปหมดเลยนะฮะ วันนี้เรามาเปิดตารางให้ดูกันนะครับ เราโพสต์ตารางไปในโพสต์เมื่อวานแล้วนะฮะ ก็ย้อนกลับไปดูโพสต์ของใน YouTube ได้เลยนะครับ เรามาดูเรื่องของ ตารางเราว่ามัน ดูยังไงนะฮะ อย่างแรกนะครับ ตารางนี้นะครับที่เราเห็นเลยนะครับ ที่ชัดๆเลยนะครับ ในโซนแรกนะครับ เป็นโซนรุ่นแรงขุดใช้ไฟราคาประเภทระยะเวลา นะครับ มันจะมีสีของมันนะครับ ในกลุ่มโซนเดียวกันก็จะเป็นอัลกอริทึมเดียวกันนะครับ อย่างโซนแรกอัลกอริทึมสีฟ้าเนี่ยนะครับ จะเป็นขุด Scrypt นะครับ ขุด Litecoin Dogecoin นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆที่เป็น Scrypt ทั้งหมดนะ ต่อมานะครับเป็นสีเขียว สีเขียวเนี่ยก็จะขุดเป็นพวก Bitcoin นะครับ ขุดเป็นพวกBTC BCH BSV FCH อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวอัปเดตรายได้ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ รายได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวของ เหรียญนะครับ ต่อไปนะฮะที่ขุดนะครับ ที่เครื่องขุดได้นะครับ ก็จะเป็นพวกเหรียญที่ใช้การ์ดจอก็คือเป็น Ethereum นะครับ ETC นะฮะ พวกนี้นะครับก็เป็น EtherHash นะครับขุด Ethereum นะฮะก็จะมีเครื่องที่ขุดได้ก็มี V1 E9 นะครับ หรือจะใช้การ์ดจอเราก็มีขายนะครับ 3070 3080 นะครับ ก็ตัวนี้ เป็น V1 นะครับ ขุด Ethereum ที่แรงที่สุดก็คือ 3,800 3,600 MH นะ แล้วก็ตัวมาแรงล่าสุดของ Bitmain 2,400 MH E9 นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อัลกอริทึมต่อมานะครับ จริงๆเป็นอัลกอริทึมเดียวกัน EtherHash เหมือนกันนะครับ แต่เราแยกออกมาเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะขุดได้แต่ ETC นะฮะทำไมมันขุดได้ ETC อย่างเดียวนะครับ ETH ต้องใช้แรมนะครับ มากกว่า4 GB ขึ้นไป นะครับ พวกนี้ก็5 GB 6 GB 8 GB ขุดได้นะครับ แต่อันนี้ขุดไม่ได้เพราะแรม 3.6 GB นะครับ ขุดได้แต่ ETC อย่างเดียว นะ แล้วจริงๆไม่ใช่ ETC อย่างเดียว มันก็มีเหรียญอื่นๆนะครับที่ เดี๋ยวจะมีอธิบายคลิปหนึ่งที่เป็นค่า DAX ต่างๆนะเหรียญต่างๆ เดี๋ยวอธิบายคลิปหนึ่ง วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ETC และเหรียญอื่นๆที่แรมน้อยๆนะ ต่อมานะครับเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยขุด ETC ZEC นะฮะ ZEC เนี่ยเป็นเหรียญสมัยก่อนที่ใช้ค่ายเขียวในการขุดเป็น KSO นะฮะ ก็ ตัวนี้ก็ เป็นเหรียญ ZEC ZEN นะครับ เป็นเหรียญที่มี เยอะเหมือนกันนะในการขุดได้นะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นพวกตระกูล G-Lin ก็ใช้ G1 ขุดนะฮะ G1 ก็จะมี G1 ธรรมดา G1 mini อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเหรียญหนึ่งละกันนะครับอัลกอริทึมก็เบรกอะไร จะชื่อยาวๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว ค่อยดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ มาต่อมานะครับเป็น KDA นะฮะ หรือ KD Box KD Max KD Lite นะฮะ เป็นตระกูลของการขุด KDA นะครับ ก็จะใช้ในการขุด KDA ทั้งหมดที่เป็นเครื่องสีเดียวกันตรงนี้นะครับ ขุด KDA ทั้งหมดเลยนะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวพูดอัลกอริทึมนิดนึงละกันพวก G-Lin นะฮะ G-Lin ก็อัลกอริทึมชื่อ Puka 232นะฮะอาจจะสะกดผิดอะไรเงี้ยนะขออภัยนะครับ ประมาณนี้ ส่วน ตัว KDA นะครับอัลกอริทึมก็เป็น Kadena นะฮะ Kadena นะครับ คุณเหรียญก็ KDA นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลของ KD ทั้งหมดนะก็จะขึ้นรุ่นก็ส่วนมากจะขึ้นต้นด้วย K นะ ตัว G ก็ขึ้นต้นด้วย G นะ ZEC ขึ้นต้นด้วย G ด้วย Z นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่เกี่ยวกับ ตัวเหรียญละนะฮะ แล้วก็ BM พวก BM นะฮะ BM ย่อมาจาก IB Link นะฮะ คือ มันเป็นตระกูล IB Link นะครับ จะใช้ BM นะฮะ ไม่ใช่รถยนต์นะครับ เป็น เครื่องนะครับ ขุดเหมือนกันนะครับ ก็ จะมีนะครับตระกูล S นะ S1 นะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับ S9 นะครับ แต่ S1 เนี่ยจะขุดตระกูล Siacoin นะครับ ก็ขึ้นต้นด้วย S นะ ขุด Siacoin นะครับอัลกอริทึมชื่อ Break 2B นะครับ Siacoin นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็น เหรียญนะครับ ตระกูล ST นะฮะ ST ก็ตามชื่อเลย ST Box นะครับ ก็จะคือขุด Star Coin นะฮะ มันก็จะเป็นตัวของ ตอนนี้ ST Box นะครับ ก็มีขุดเหรียญเพิ่มมาได้นะ Sumo นะ แล้วก็ STC นะ Star Coin นะฮะ แล้วก็ LTHM นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับ ตัวของ อัลกอริทึม Cryptonize R นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ ST Box นะครับ รุ่นต่อมานะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ ก็มีเครื่องขุดออกมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ เป็น HS นะครับ HS6 HS Box อะไรเงี้ยครับ เหรียญก็คือ HSN นะครับ ส่วนตระกูลอัลกอริทึมนะครับ จะตัวพวกนี้จะขุดได้ประมาณ 2 อัลกอริทึมนะฮะ ก็จะเป็นอัลกอริทึมนะครับที่ชื่อว่า ตัวของอัลกอริทึม ก็จะมี 2 ตัวนะครับ อันแรกก็คือเป็น Siacoin ได้เหมือนกันครับ Base to be Sia นะครับ แล้วก็ HSN Handshake นะฮะอัลกอริทึมพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น HS Block HS ต่างๆ ขุดได้นะฮะ ต่อมานะครับเป็น CK6 นะครับ CK6 เนี่ยก็เป็น เครื่องที่ขุดนะครับ CKB นะครับ เป็นเหรียญ CKB นะ แล้วก็มี CK Lite ส่วนอัลกอริทึมนะครับ ชื่อ E อ่านจะอ่านยากนิดนึงนะครับ Elexong อะไรเนี่ย ขออภัยนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็เป็น LB Block นะครับ ขุดพวก ตระกูล LBY Coin อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เป็น LBRY Coin นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญ LBC นะครับ ใครจะขุดก็ลองไปศึกษาเหรียญเขาก่อนนะครับ ว่า เหรียญเขามันดียังไง มีโอกาสจะขึ้นไหมนะครับ มี white paper นะครับ จะทำอะไรในอนาคตนะครับ ก็อาจจะทำให้เหรียญนั้น go to the moon เหมือน KD Block KDA ได้นะครับ ในตอนนั้นนะครับที่ KD Block พุ่งสูงมากนะรายได้นะครับ สูงมากๆนะครับทำให้ราคาเครื่องก็พุ่งสูงไปด้วยนะครับ มันก็สามารถทำกำไรได้กับราคาเครื่องด้วยนะ ไม่ใช่แค่การขุด อย่างเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ อธิบายต่อในตารางนี้นะครับ ย่อยไปในคอลัมน์ต่างๆนะครับ คอลัมน์แรกนะครับ ก็เป็นรุ่นของเหรียญไม่ใช่รุ่นของเครื่องขุดนะครับ รุ่นของเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ว่าขุดรุ่นไหนได้บ้างนะฮะ ก็จะมีรุ่นที่บอกนะครับ มีรุ่นต่างๆเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็แบ่งตามกลุ่มที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของแรงขุดนะครับ แรงขุดตอนนี้ก็ยอมรับนะเราไม่ได้ใส่หน่วยให้นะฮะ คือ ตัวนี้มันก็จะเป็น 9,500 mH นะครับ แต่ละอัลกอริทึมเนี่ยหน่วยมันไม่เหมือนกันนะครับ ในการ คำนวณแรงขุดก็ต้องใช้ในหน่วยของ อัลกอริทึมเดียวกันเท่านั้นนะฮะ ถ้าไปใช้ ข้ามอัลกอริทึมในการคำนวณนะครับ มันก็จะทำให้ผิดพลาดนะครับ อย่างตัวนี้เป็น mH นะครับ ตัว Litecoin ส่วนBitcoin ก็จะเป็น TH นะครับ ตัวนี้มันก็ ย่อมาจาก Terahash นะครับ กับ Megahash นะครับ มันอัลกอริทึมความยากมันต่างกันนะฮะ หลักการแก้มันไม่เหมือนกัน มันก็เลยใช้หน่วยคนละหน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนการใช้ไฟนะครับ อันนี้ภาพไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมขอเอาตาราง ตัวของ Excel ขึ้นนะฮะ เพื่อให้ดูภาพชัดขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็น แต่หน่วยที่ต่างกันในต่างอัลกอริทึมนะครับทำให้ เราต้องแยกประเภทนะครับในการคำนวณแรงขุดเหมือนกันนะครับ เราจะไม่สามารถเปรียบเทียบ2ตัวได้ยกเว้นเราจะเปรียบเทียบรายได้นะครับ ส่วนแรงอันไหนแรงกว่ากันนะครับต้องอยู่ที่ ตัวของอัลกอริทึมเดียวกันเท่านั้นนะ ต่อมานะครับในช่องของแรงขุดแล้วก็ช่องต่อมาคือการใช้ไฟนะครับ การใช้ไฟเนี่ยก็จะมีหลายตัวที่กินไฟต่างกันนะครับ จริงๆเวลาเราดูเสียงนะดูจากไฟได้นะครับยิ่งใช้ไฟมากนะครับเสียงก็ยิ่งดังนะครับถ้าเกิดใช้ไฟน้อยเสียงก็เบาขึ้นนะครับความร้อนก็เช่นกันนะฮะถ้าเกิดใช้ไฟมากก็ยิ่งร้อนใช้ไฟน้อยก็ร้อนน้อยนะครับเพราะว่า ตัวของไฟที่เสียไปก็เสียกับความร้อนนี่แหละ นะครับ แล้วก็พัดลมนะที่ต้องหมุนแรงอะไรประมาณนี้ งั้นไฟก็บอกเรื่องของความร้อนกับเสียงดังได้นะฮะ ตัวที่ กินไฟน้อยๆก็จะเสียงเบาสุดนะฮะ Mini Dock CK Box อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวของ เครื่องนะครับ ยิ่งร้อนก็ยิ่งดังนะฮะ อย่างตัวกินไฟน้อยๆอีกตัวหนึ่งก็อย่าง A10 นะราคาปรับลงมา 119,000 เองครับ ลงเยอะอยู่นะ กินไฟน้อยนะครับเสียงก็จะเบาลงนะยิ่งเป็น V1 นะฮะเสียงก็จะเบาแต่ X4 ต้องยอมรับว่ามันดังขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับแบนๆก็เลยทำให้พัดลมต้องทำงานหนักหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ดังมากนะ แต่ถ้าเกิดตระกูลพวก V1 เนี่ยก็จะเบานะครับ ตัวที่กินไฟน้อยๆเบาหมดเลยนะครับเสียงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะเรื่องของ การใช้ไฟแล้วก็เสียงนะครับ ไปคู่กันนะกับความร้อนด้วย ส่วนอีกอันนึงนะครับราคานะครับราคาเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะต้องขออภัยทุกคนนะครับที่ บางทีนะทักมาหาเราแล้วแจ้งราคาไม่ตรงกับที่เราลงนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเหมือน ถ้าเกิด มองง่ายๆเหมือนผลไม้นะฮะ ก็คือแต่ละล็อตที่มันมานะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับอย่าง วันนี้นะครับทุเรียนส่งมาล็อตหนึ่งราคานี้นะครับ ล็อตตอนบ่ายมาอีกทีหนึ่งปรับอีกราคาหนึ่งแล้วนะฮะก็นั่นแหละครับเครื่องก็เหมือนกันนะครับแต่ละล็อตแต่ละ รอบที่เราจะซื้อสั่งนะครับ มันมาไม่เท่ากัน ตอนที่ พี่คนนึงสั่งนะครับ ได้ของราคานี้อีกที่หนึ่งสั่งราคานี้นะฮะ ก็ มันหมดแล้วนะครับในราคานั้นเราก็ต้องไปเอาอีกราคาหนึ่งมาขายนะฮะ ก็ ด้วยที่ตัวนี้มันไม่ใช่ว่าแค่มีแต่ในโรงงานอย่างเดียวมันมี dealer หลายเจ้าเยอะแยะมากมายบางทีก็ลูกค้าเองปล่อย ลูกค้าก็ปล่อยไม่เท่ากันบางคน อยากปล่อยถูกร้อนเงินนะครับก็ถูก บางคนบอกปล่อย เรื่อยๆก็อาจจะตั้งแพงอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ทางจีนก็เหมือนกันนะครับ นี่คือส่วนของราคา ส่วนของประเภทนะครับประเภทอันนี้เป็น เครื่องนะครับใหม่กับมือสองนะฮะ เครื่องใหม่มันก็จะมีประกันโรงงานมานะครับแล้วก็ประกันร้านให้เบื้องต้นว่า ใช้งานได้นะฮะแก้ไขให้นะครับถ้ามาถึงแล้วใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยแก้ไขให้นะครับส่วนมือสองก็เหมือนกันนะมาถึงใช้ไม่ได้ก็แก้ไขให้ นะครับ ก็ แต่มือสองก็ส่วนมากก็จะหมดประกันแล้วนะครับประกันโรงงานหมดแล้ว นะหรือบางรุ่นเนี่ยเราใช้บอกว่า เหลือประกันเท่าไหร่ก็จะแจ้งนะครับถามได้นะว่าเครื่องนั้นเหลือประกันเท่าไหร่ ส่วนของใหม่เนี่ยประกันมันก็ไม่ใช่ว่าจะเต็ม 100% ขนาดนั้นไม่ใช่คือเราเอาประกันมาไม่เต็มนะครับแต่ว่ามันมีระยะเวลาในการเก็บสต็อกของโรงงาน หรือของ dealer นะครับที่เก็บไว้นะอาจจะประมาณแต่ไม่นานมาก10วันนะครับ20วันอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีระยะเวลาในการส่งมาไทยอีกประมาณ 10-20 วันนะฮะมันก็เลยหายไปประมาณเดือนหนึ่ง นะฮะแต่บางอันก็ มาเร็วก็เหลือประกันเยอะหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ส่วนของ มือสองมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เสียมากกว่ามือหนึ่งนะครับมือสองเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสียที่ส่งมาเนี่ย ตีไปประมาณ 10% นะครับในการเสีย ที่เวลาส่งมานะครับของใหม่ก็จะมา 1-2% นะ ในเปอร์เซ็นต์ที่เขาเสียนะครับ เพราะฉะนั้น บางคนบอกว่าเราทำไมขายแพงทำไมอะไรไงเรารับผิดชอบนะครับถ้ามันมาถึงแล้วมันเสียเลยนะครับ แต่ถ้ามันนานไปก็ต้องเคลมโรงงานมีค่าจัดส่งมีค่าอะไรกันไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้บวก ค่า แบบเราไม่ได้บวกขายแบบ เป็น เยอะแยะมากมายนะครับเราบวกแค่ 9-10% เท่านั้นเองนะฮะจริงๆหักต้นทุนแล้วเหลือประมาณ 5-6% เท่านั้นเอง นะครับเพราะงั้นเราไม่ได้บวกเยอะนะครับเป็นแค่เรทในการ สั่งสินค้าเฉยๆนะครับเหมือนกับเวลาถ้าเกิด เราฝากหิ้วอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเหมือนเป็นเครื่องหิ้วประมาณนี้นะฮะบวกแค่นี้นิดหน่อยๆนะฮะ 5% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นประกันโรงงานแต่เราก็รับผิดชอบประกันในแรกๆที่มาเปิดแล้วมันไม่มีปัญหาเลยทันทีนะฮะ 2-3 วันแรกอะไรเงี้ยนะฮะ งั้นเราก็ต้องเผื่อนะครับเปอร์เซ็นต์ในการ 5% เนี่ยโหเสีย 2% เราก็แทบจะไม่คุ้มแล้วนะครับเพราะเครื่องนี้แพงมากเหมือนกันนะครับ ในการแก้ไขบางเครื่องนะ ทีนี้ ตัวของ ต่อมานะครับก็คือระยะเวลาในการจัดส่งนะครับ ระยะเวลาเนี่ย มันจะ ตอนนี้เราเขียนไว้ 15-25 วันนะครับ 15-25 วันเนี่ยมันเหมือนจะ นานนะครับแต่เราเผื่อไว้เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยขนส่งเนี่ยเราประมาณ 10-20 วันนะครับถึงไทย นะบางทีมันเป็นเครื่องมือสองเราก็ต้อง test จากจีนทีนึง test จากไทยทีนึงนะครับงั้นมือสองจะนานประมาณ 15-25 วันแต่ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างเร็วนะฮะ เร็วสุดก็คือ7วันถึงนะครับในของมือหนึ่ง นะครับช้าสุดก็เนี่ย 15-25 วันในทำไมถึงช้าไม่ใช่เราไปดองเครื่องอะไรนะครับคือ ตัวของ ขนส่งนะครับ มีปัญหาในการจัดส่งบางครั้งที่ระหว่างประเทศนะครับมีตู้มีคอนเทนเนอร์ไม่พอ ตู้ติดด่านถูกตรวจในไทยบ้างถูกตรวจในจีนคือจริงๆเขาจะสุ่มตรวจพอสุ่มตรวจแล้วของมันก็ช้านะฮะ ก็แล้วบางทีเขาก็ปิดด่านนะครับของก็ค้างที่ด่าน ช้าอีกนะครับอันนั้นก็คือปัญหา เป็นระยะเวลานะครับที่เราลงไว้นะฮะมีการบวกลบยังไงนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของรายได้ นะฮะรายได้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรายได้ปัจจุบันนะครับมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะเราก็ทำสูตรตารางคำนวณไว้นิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะไม่ แม่นยำมากทีเดียวก็ เราลองใส่ให้ดูนะครับส่วนของรายได้นะครับเราเริ่มจากตัว LTC ก่อนนะฮะ LTC เราคิดยังไงนะครับ เราดูตัวเครื่องนะครับ ของแรงขุดต่างๆนะครับจริงๆเราใช้ What to Mine ก็ได้นะ ในการเอารายได้แต่อันนี้มันมีทำเป็นเดือนให้เราก็เลยเอาตรงนี้ง่ายกว่า นะครับของตัว ASIC Value นะ ทีนี้เราก็เอารายได้นะครับมา มีอีกที่หนึ่งที่ดูได้ก็พวก Pool ต่างๆก็จะมีการคำนวณรายได้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้นะเพื่อที่จะดูว่า ไอตัวแรงขุดนะครับ ตัวแรงขุดของ 9,500 นะครับรายได้เท่าไหร่นะเราก็ทำเป็นต่อเดือนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบาทนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัวของต่อ 1 MH นะฮะ แล้วก็ทำเป็น รายได้ต่อ เครื่องนะครับ ก็คือ 32,000 ตรงนี้นะฮะ ก็จะเรียงออกมานะครับ ในอัลกอริทึมที่เป็น ล็อกเดียวกันนะครับ ก็ 32,000 30,000 นะตามลำดับ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ มีเรื่องของ แรงขุดนะครับ มาเป็นส่วนในการสร้างว่ารายได้เท่าไหร่นะอยู่ที่แรงขุดเท่านั้นนะครับ มันมีการ sharing จาก pool นะครับ เข้ามาเป็นรายได้เรา นะ มันก็เลยสามารถคำนวณออกมาได้ บางคนบอกเอ้ยขุดได้จริงหรือเปล่า มันจริง เพราะว่า pool เนี่ย มันรู้นะครับว่ารายได้เขาเข้าเท่าไหร่ แล้วจะมาแบ่งให้เราเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ ค่าไฟ บางคนบอกเฮ้ยขุดจริงทำไมไฟมันเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับ คือไฟเนี่ยแต่ละที่หน่วยราคาไม่เท่ากัน rate ราคาไม่เท่ากัน มี1การไฟฟ้ามีเยอะแยะมากมายนะครับ 1.1 1.2 หลายประเภทการใช้ไฟนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับทำให้ ตัวของ ไฟนะครับไม่เท่ากันแต่ละที่นะฮะแต่เราใช้คือ 4 บาทต่อหน่วยนะครับ เราก็อีกอย่างหนึ่งก็สเปคของไฟที่ใช้จริงนะครับ มันมีการบวกลบนะครับจากตัวของ ไฟที่ใช้นะฮะประมาณ 10% มากกว่าหรือน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยทำไม ค่าฝากวางบางที่แพงนะครับ เขาก็อาจจะใช้ไฟ rate ที่มันสูง ถ้าเกิดบางที่ถูกก็อาจจะใช้ไฟ rate ที่ถูกนะฮะ ก็ต้องไปดูนะครับ ว่าเขาใช้ไฟจากอะไรจริงๆนะครับ ว่า เป็นไฟอะไรทำไมถึงแพงทำไมถึงถูกอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะการใช้ไฟ นะครับ เราก็คำนวณออกมานะ แต่ละรุ่นนะครับ ส่วนของกำไรก็คือหักจากรายได้แล้วนะครับ หักค่าไฟแล้วก็จะเป็นส่วนของกำไรเราที่จะเหลือในเดือนนั้นๆนะครับ แล้วบอกบางคนบอกเฮ้ยขุดไม่คุ้มค่าไฟเลยเครื่องขุดนะครับ มันมีเครื่องที่คุ้ม นะ แต่ว่ามันอาจจะรายได้เหลือไม่เยอะอย่างตัว S19 ตอนเนี้ย มันก็เริ่มจะไม่ค่อยคุ้มก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆนะ J Pro อะไรเงี้ยนะครับ เหลือน้อยมากนะ ก็ ซื้อตอนนี้ไม่คุ้มนู่นนี่นั่นนะครับก็จริงนะครับ ซื้อตอนนี้อาจจะคืนทุนยาวนานดูไม่คุ้มนะครับ แต่จะซื้อตอนแพงเหรอครับ ก็มันก็ จะแพงกว่านี้นะ ถ้าเกิดรายได้มันดีนะครับ เครื่องก็จะไม่ใช่ราคานี้อีกต่อไปนะครับ ก็ จะแต่ส่วนมากคนชอบซื้อตอนแพงนะครับ เพราะว่า รายได้มันดีราคาแพงคืนทุนเร็วประมาณนี้นะฮะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นความยากนะครับ ขุด Bitcoin ขุดคริปโตเคอเรนซีมันก็ไม่ได้ง่าย นะฮะ ก็บอกเลยว่ามันก็มีความยากของมันนะครับ ส่วนของ กำไรตรงนี้นะครับ ติดลบนะครับอ๋อติดลบทำยังไงแล้วใครจะไปขุดนะครับมันมีคนขุดนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นไฟที่อาจจะเป็นไฟเหลือจากการใช้โซลาร์เซลล์จากพลังงานก๊าซที่ เผาไหม้เหลืออะไรเงี้ยครับก็สามารถนำมาขุดตัวที่มันติดลบค่าไฟหรือใครได้ไฟที่ถูกกว่า rate ปกติอาจจะใช้ DOU ขุดกลางคืนวันละ 2.6 บาทอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการขุด นะครับ ซึ่ง บางทีนะครับกำไรนะครับคือมันเครื่องขุดเนี่ยมันก็ที่บอกไปมันก็มีความยากนะเหมือนการเปิดร้านอะไรสักอย่างนะจะขายผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้กำไรเสมอไปนะครับเราผลิตออกมานะครับอาจจะขายแล้วติดลบก็ได้นะฮะสินค้าคนไม่ซื้อก็ต้องลดราคาต่ำกว่าทุน ขายก็ติดลบอะไรประมาณนี้นะฮะบิตคอยน์ก็เหมือนกันนะครับการที่เราผลิตออกมานะครับแล้วราคามันตก ก็จะทำให้ขาดทุนเหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนั้นเครื่องจักรที่ใช้ผลิตก็จะถูกนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อตอนรายได้มันดีคนแย่งซื้อเครื่องจักรนะครับเหมือนเครื่องผลิตแมสนะฮะที่ตอนนั้นราคาพุ่งแพงเหมือนกันนะฮะตอนนี้เครื่องผลิตแมสก็ถูกลงมากนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการคืนทุนนะครับอันนี้เราแยก2อันนะครับ คืนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น แบบหักค่าไฟกับไม่หักค่าไฟนะครับไอ้ที่ no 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 เนี่ยคือมันไม่คุ้มค่าไฟนะฮะมันหักค่าไฟแล้วติดลบนะมันก็คำนวณการคืนทุนไม่ได้ นะ ก็มีตั้งแต่คืนทุนช้านะครับจนถึงคืนทุนเร็ว การคืนทุนเร็วก็คือมีความเสี่ยงเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ เร็วสุดตอนนี้คืออะไรนะครับตอนนี้คือ A10 นะฮะ9เดือนคืนทุนนะครับ ราคา 119,000 นะครับ ตัวนี้720 mH นะกินไฟ850 วัตต์นะครับเป็นมือ2นะความเสี่ยงของมันก็คือเป็นมือ2กับ ก็แค่เป็นมือ2กับเป็น ETH นะครับที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็น 2.0 นะครับ รองลงมาคืออะไรรองลงมาคือตัวของE9 นะครับ E9 ก็คือคืนทุน10 เดือนนะแต่ความเสี่ยงของมันคือ ETH เหมือนกันที่อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น 2.0 ในอนาคตแล้วก็แรม6 จิกนะฮะแรมก็จะไม่เยอะมากแต่ก็ 2-3 ปีได้อยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ยังไม่จัดส่งนะครับอะไรที่มันยังไม่จัดส่งนะครับมันเป็นล็อตของ July นะ คือมีโอกาสในการเลื่อนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่า มันมีโอกาสในการเลื่อนในการจัดส่งได้นะ อย่างบางเครื่องที่มันมาใหม่ๆนะครับ ที่บางคนสั่งอย่าง ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ส่งก็คือมี V Mini RAM 6 GB 300 MH สีทองนะฮะยังไม่ได้มารีวิวเลย เพราะว่าสั่งไปแล้วแต่ว่าของเลื่อนส่งนะครับ ก็เลยกำลังเดินทางมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังมาไม่ถึง เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ก็ อะไรที่มันเป็นตัวใหม่ๆ ที่มันออกมาใหม่ๆนะฮะก็บอกเลยว่ามันโอกาสเลื่อนส่งเพราะโรงงานเนี่ย มันผลิตไม่ทัน นะครับ เพราะว่าเขาให้เวลาเร็วสุดนั่นแหละ ให้ดูแต่ว่าผลิตจริงก็จะมีอะไรทำให้เลทได้นะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวของ การคืนทุน ประมาณนี้แล้วกัน 2-3 อันดับแรก อันดับต่อมาก็ เป็น A11 นะครับ แรม 8 GB นะครับ มือ 2 ราคาดีเลย 280,000 นะครับ คืนทุน 11 เดือน นะ คือภายในปีนึงก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังโอเคนะ ที่ยังมีคืนทุนภายในปีให้เราเห็นนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ต่อมาก็เป็นพวก V1 นะครับ ที่แรงๆสุดๆนะฮะ ก็ตัวนี้ก็คือ 3,600 mH เลยนะฮะ ถ้าตัว E9 เท่ากับ 25 ใบการ์ด 3080 นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือประมาณเกือบ 40 ใบเลยนะฮะ ก็คือ 835,000 นะครับ ก็คือทุน 12 เดือนนะครับ ก็เป็น 3 อันดับแรกก็จะเป็นอยู่ที่ ETH อยู่ตอนนี้ เพราะว่าที่มันคืนทุนเร็ว เพราะว่ามันมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะครับ ในการขุดนะ ด้วยแรมกับตัว 2.0 นะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เลื่อนเมื่อไหร่นะ เพราะเราไม่สามารถรู้จะอ่านใจของ เจ้าของเขาได้นะครับ เจ้าของ Ethereum ได้ว่าจะปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่นะ ประมาณนี้ เราก็ตามข่าวอยู่เรื่อยๆแหละ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถบอกได้ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าถ้าผิดก็ เราก็อ้าวซวยแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นการคืนทุนแบบไม่หักค่าไฟนะฮะ คือสำหรับคนที่อยากเอาไปไฟเหลือจริงๆนะฮะ อยากเอาไปไม่รู้จะ เอาไฟที่เหลือไปทำอะไรนะครับ เอามาขุดบิตคอยน์แล้วกันนะฮะ ก็มีพวกตระกูลที่เร็วสุดนะฮะ ก็ จะเป็นนะฮะ เดี๋ยวเราขอ ดูก่อนนะฮะ ก็จะ3อันดับแรกเหมือนกันนะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ จะเป็น L3 Plus นะครับ มือ2นะ 7,900 นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพวกS9 นะครับ S9 นะครับ มือ2เหมือนกันนะ มือ2นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ 5,900 นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีรุ่นอื่นอีกนะครับ ที่ เป็นอันดับ 3 นะครับ ก็เป็น Avalon นะครับ 1246 นะฮะ 85 TH ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าราคาลงมาถูกอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวมือ 2 นะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็เป็น M20S นะครับ ที่ทำราคาพิเศษให้ลงมาได้อยู่อีกนิดนึงนะครับ อยู่ 9 เดือนนะ ตอนนี้ก็จะทำลงมาอยู่ที่ 55,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้คืนทุนเร็วขึ้น ในช่องของไม่หักค่าไฟนะฮะ ในประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการอธิบายนะครับ ตารางที่เราเอามาให้ดูนะครับ ว่าตัวไหนนะครับมันคืนทุนเป็นยังไง แล้วก็ตัวแต่ละช่องนะครับ เราเอามาจากไหน เราทำราคามายังไงนะครับ มันถึงออกมาเป็นแบบนี้เป็นตารางนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้เครื่องไหนอะไรยังไงก็คุยกันได้นะครับ ก็จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นการชี้แจงดราม่าเป็นในตัวนะครับ ว่าเฮ้ยราคาไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เอ้ยทำไมรายได้ไม่ตรงเอ้ยทำไมค่าไฟไม่ตรงนะ ก็เป็นการอธิบายให้ฟังนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะขออภัยนะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ อันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ